สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครควรเล่นแบ็กซ้ายบทเบอร์ 6 ให้ลิเวอร์พูลนาทีนี้เสียดายแทนพ่อหนูวัย 20 ปีจาเรลคอนซาจะกลายเป็นฮีโร่ยิงประตูแรก ให้ลิเวอร์พูลชุดใหญ่เสียหน่อยประตูที่ควรจะเป็นลูกตีเสมอ 3-3 ดันโดน VAR ที่เสียเวลาเช็คนาทีปฏิเสธแบบน่าเคลือบแคลงเพราะนอกจากลูกบอลจะกระเด้งชนหน้าอกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เล่นบอลตรงหน้าเขตโทษก่อนบอลจะกระเด้งไปโดนแขนตัวเองแล้วก็มีการเล่นต่อกันอีกหลายจังหวะก่อนเซนเตอร์แบ็กที่เติบโตกับอะคาเดมี่แดงเองได้เล่นเกมนี้เต็มที่เพราะพี่ใหญ่เฟอร์กิลฟาน ได้ป่วยจะได้กระทุ้งหน้าประตูในความเห็นของใครคนนี้การให้แฮนด์บอลจากจังหวะได้ประตูไม่ควรเป็นจังหวะอะไรแบบนี้แต่โลกลูกหนังทุกวันนี้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกจากการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยหามากกว่าอะไรทั้งสิ้นคุณต้องยอมรับว่าหลังจากนัดก่อนที่ลูตันทาวบางทีอาจจะเป็นแย่สุดในฤดูกาลนี้สำหรับทีมของเจอร์เก้นคล็อปแล้วไม่กี่วันต่อมาเมื่อมาเยือนตูลูสการเสียถึง3ประตูและมีอีก2ประตูที่โดนยิงตุงตาข่ายแต่ทีมอันดับ 14 ในลีกเอิงมีแค่ 18 ทีมโดนจับล้ำหน้าโดนจับฟาวล์และยิงแก้คืนยังไม่ได้มากเท่ากับที่เคยไปแพ้ที่แอนฟิลด์ นั่นในการพบกับในศึกยูโรปาลีกนัดก่อนปลายเดือนตุลาคมเมลเทสเมนต์ลูกโดนจับฟาวล์ตอนต้นครึ่งหลังนี่ถ้าผมเป็นแฟนตูลูสก็คงจะกังขาอนะฮะก็เข้าแย่งบอลกันธรรมดานี่นะแต่โชเอลมาติดทิ้งตัวแล้วได้รับความเห็นใจดังนั้นสุดท้ายเมื่อแพ้ 2-3 แม้จะยังคงเป็นที่ 1 ของกลุ่มอ.แต่ยังไม่การันตีการผ่านเข้าป่ายเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายบางทีเป็นผลที่ควรจะเป็นแล้ว ลานา ADVERTISEMENT ว่ากันถึงการจะทับสักนิด ในความเห็นตัวเองเข้าใจได้กับการคงเหลือจากตัวจริงชุดเสมอที่เคนนินเวิร์ดโรดแค่โจโกเมส ให้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันเป็นหนที่4เสียด้วยและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่จะโดนพักแข้งในแมตช์สุดสัปดาห์นี้เพราะได้ใบเหลืองที่ 5 คิดถึงผล 5-1 ในการเจอตูลูสหนก่อนการถนอมผู้เล่นตัวหลัก และการให้เกมกับตัวสำรองและดาวรุ่งตอนดูรายชื่อนอกจากเบนโดกได้เป็นตัวจริงแล้วใครคนนี้ยังคิดไปถึงว่าพวกเด็กน้อยลูกแชมเบอร์2คาลัมสแกนลอนอาจจะได้โอกาสตรงแบ็กซ้ายเมื่อเกมขาด หรือบางทีเราอาจจะได้เห็นท่วงท่าของมิดฟิลด์วัย 19 ปีเจมแมคคอนเนลส่วนฟาเบียนโรเซกหนุ่มโปรเล่นตำแหน่งโกลคีปเปอร์เปลี่ยนลำบากถือว่ามีประสบการณ์ร่วมเดินทางกับทีมชุดใหญ่ก็ถือว่าเป็นย่างก้าวที่น่าสนใจแล้วปรากฏรุ่นพี่ทำผิดแผนครับ HAHA การส่ง โมซาลาคุณเทรนและฝาแฝดทางใบหน้าของผมสมัยก่อนฝาแฝดทางใบหน้าข้าพเจ้าจะชื่อเจมี่เรดแนปปัจจุบันต้องหนุ่มฮังการีนฮะอนุญาตสบทได้แต่อย่าให้ได้ยินโดมินิกโซโบไซลงมาพร้อมกันตะอนพักครึ่งนั่นแสดงอีกครั้งว่าถ้วยนี้เอานะแถมช่วงท้ายก็ได้การส่งดาวินนูนเยสกับดิเอโกโชตาลงมาพยายามทวงประตูคืนอีกก่อนเกมมีข่าวดีสำหรับลุยดิอาสดาวเตโกลอมบีที่คุณพ่อหลุยมานูเอลดิอาสได้รับอิสรภาพแล้วแม่เห็นสถิติการลักพาตัวแถวนั้นแล้ว น่าตกอกตกใจมากขอรับ Libertad por Pauper แปลว่า Freedom for Dad เป็นข้อความบนนอกเสื้อตัวในของดิอาซที่เปิดเผยต่อชาวโลก หลังจากขึ้นโหม่งให้ลิเวอร์พูลที่ลูตันตอนนั้นความหวังก็มีมากขึ้น แต่กองกำลังปลดแอกประชาชน ELN ก็ยังอยู่ในช่วงเจรจาบอกว่าจะปล่อยตัวไม่มีประตูให้เห็นจาก 81 นาทีที่ลงวาดลวดลายทางใต้ของฝรั่งเศส แต่ฟอร์มโดยทั่วไปก็ไม่ได้หวือหวาโดดเด่น หากช่วงเวลาแบบนี้บางทีเว้นไว้คนในช่วงนี้ถ้าเล่นไม่ท็อปฟอร์มก็ไม่ควรวิจารณ์ฮะแต่ในเกมนี้และมองไปถึงแมตช์พรีเมียร์ลีกรับมือเบรนท์ฟอร์ดในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นี้แฟนหงส์สมควรกังวลกับ 2 ตำแหน่งขอรับตำแหน่งแรกแบ็กซ้ายใครเล่นดี ผมไปดูเกมลูตันลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ เห็นโจโกเมส ลงตัวจริงที่แบ็กซ้าย ไม่ได้ลงตัวจริงตำแหน่งนี้ ในพรีเมียร์ลีกเนิ่นนานมากแล้ว ก็โดนเปลี่ยนออกนาที 67 ส่งคอสตาซิมิกาดลงมา ซึ่งควรจะเล่นได้ธรรมชาติกว่าและขึ้นเกมรุกฝั่งนี้ดีกว่าปรากฏสิ่งที่ผมเห็นกับตาคือ VVD ต้องคอยตะโกนทำไม้ทำมือทำนอง ขึ้นไป มึงขึ้นไป หลายรอบเลยมาถึงแมตช์เยือนตูลูสแบ็กซ้ายเป็นซิมิกาดกลัวเกม ไม่สนุกมั้งจากเกมที่ไม่มีอะไรกันมากกรีกสเกลเซอร์เล่นแบบไม่ระวังโดนฉกบอลแล้ว ก็เป็นประตูแรกของเกมโดนลงโทษทันที ซึ่งเจ้านายก็เปลี่ยนตัวตกต่อพักครึ่งทันทีเป็นแบบนี้แล้วนัดต่อไปต้องกลับไปนั่งสำรองอีกแน่ หากพอโจโกเมสย้ายฝั่งมาเล่นแบ็กซ้ายในครึ่งหลังก็มีโดนเจาะเช่นกันและเล่นไม่ดีเท่ากับยืนอยู่แบ็กขวาแบบนี้แล้วใส่ต่อจะให้รู้สึกเทใจให้โจซิมิกาดนาทีนี้ก็ต้องบอกแฟนหงก่อนเลยว่า เดี๋ยวต้องมีเสียว่าอีกแน่พอผลไม่เป็นใจนี่มัวแต่ไปมองดาวินพลาด คนอื่นฟอร์มไม่เหมือนเดิมมีใครคิดถึงยอดฟูลแบ็กจอมแอสซิสต์แอนดี้โรเบิร์ตสันที่ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บไหล่อยู่คาดว่าต้นมกราคม ถึงจะกลับคืนสนามบ้างไหม เนาะอีกตำแหน่งก็คือเจอเดอบี เห็นเรียกกันพึ่งน้อย พึ่งพิฆาต พอไม่มีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ใครจะเล่นแทนหนอจริงๆแล้ว ผมเคยเขียนเชียร์อยากเห็นวาตารุเอนโดกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น ได้โอกาสในแมตช์พรีเมียร์ลีกบ้างนะครับ และจังหวะที่แม็กกาโดนแบนนี่น่าจะแจ่มที่สุดล่ะครับ เพราะเงื่อนไขตำแหน่งนี้ก็น้อยยิ่งกว่าน้อยนะเคอร์ติสโจนมีปัญหาแฮมสตริง หลังเบรกทีมชาติถึงกลับมาและเคยโดนจับเล่นบทเบอร์ 6 มิดฟิลด์ตัวรับหรือตัวเชื่อมเกมหน้าแผงหลัง ไม่เวิร์ก เป็นบอสมากกว่าเพราะชอบเล่นบอลช้าไอ้หนูสเตฟานไบเซติสน่อง และตัวเก่าเวิร์น คลาสติอาโกอันคันตาราสะโพก ลืมไปก่อนเห็นชื่อร่วมทีมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ฟอร์มน่าผิดหวังของเอนโดที่ตูลูสนั้น ทำให้ต้องสงบปากสงบคำครับส่งเสียงเชียร์ไม่ไหว ตั้งใจดูฟอร์มคนเอเชียเป็นพิเศษ เลยมีจดจังหวะไว้บ้างนาที 6 โดนพลิกหนีไปฉุดหน้าโดนใบเหลือง ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ผ่านครึ่งชั่วโมงไปย่ำเท้าเขาได้ใบเหลือง ซึ่งถ้าคิดถึงจังหวะมาร์คัสแรชฟอร์ดเมื่อกลางสัปดาห์หรือเพื่อนหงส์ด้วยกันโจนตอนต้นซีซั่น ถ้าจังหวะนี้เป็นใบแดงก็จะไม่แปลกใจ จากนั้นก็ตามมาด้วยการเข้าไปสอยแม้จะไม่รุนแรงแต่ก็รู้สึกว่าโชคดีแล้ว ที่ไม่เป็นใบเหลืองที่2สุดท้ายเอนโดได้เล่นแค่4 5 นาทีโทษเจ็บของครึ่งแรกทั้งๆที่ควรจะน้อยนาทีกว่านั้น อาจจะมีความหวังว่าไรอันกราเฟนแบกที่เจ็บเข่าเล็กน้อย จนชวดเกมตูลูส น่าจะกลับมาพร้อมสำหรับเกมวีคเอนด์แต่จะเป็นเงื่อนไขบทเบอร์ 6 หรือไม่ก็งอต้องดูกันแม้เบรนท์ฟอร์ดจะไม่ค่อยซ่าที่แอนฟิลด์ซ่าแต่เวลาเล่นกับบหงแถวเวสต์ลอนดอน หากพอฟอร์มสะดุดผลไม่เป็นใจ และมีตัวขาดหายแฟนหงส์ต้องช่วยคล็อปคิดแล้วล่ะครับว่า กลางนัดต่อไปใครจะเล่นบทบาทแทนแม็กกาฮะ เจอเกนคล็อปกุนซือใหญ่ลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์เผยว่าลุยดิอาสปีกชาวโคลอมเบียของทีม มีความสุขมากจริงๆ หลังจากได้ทราบข่าวว่าคุณพ่อของเขาที่ถูกลักพาตัวได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานของสื่อประเทศโคลอมเบียได้ออกมาระบุว่ากลุ่มกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติโคลอมเบียหรือกลุ่ม ELN ได้ทำการปล่อยตัวหลุยมานูเอลดิอาสคุณพ่อของหลุยดิอาสแข้งลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา หลังจากโดนลักพาตัวไปตั้งแต่ช่วงปลายตุลาคม รวมเป็นเวลากว่า 12 วัน ดูเหมือนว่าลูโช ดิอาส จะมีความสุขมากจริงๆ เขายกนิ้วโป้งให้ตลอดเวลา คล็อปบอกกับ TNT Sport มันดูดีมากเลย ในเรื่องจังหวะเวลามันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว นอกจากนี้คำแถลงจากสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า เรารู้สึกยินดีกับข่าวการกลับมาอย่างปลอดภัยของพ่อของลูดิอาส และเราขอขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยตัวเขาสำหรับผลงานของลูดิอาสกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ โดยลงสนามรวมทุกรายการไป 13 นัดยิงได้ 4 ประตูและทำไป 1 แอสซิสต์นักวิชาการสื่อยก ซาลา นักกีฬาตัวอย่าง จุดยืนสร้างสรรค์กรณีสงครามทั้งที่กดดันสุดๆ การแสดงออกต่อกรณีสงครามฉนวนกาซาของโมฮัมเหม็ดซาลาควรจะเป็นการกำหนดทิศทางสำหรับความเคลื่อนไหวในวงการกีฬาให้ก้าวไปข้างหน้าตามความคิดเห็นของอดีตประชาสัมพันธ์ สื่อมวลชน และนักวิชาการด้านกีฬาดาวเตะลิเวอร์พูลและทีมชาติอียิปต์ออกโรงเรียกร้องให้เหล่าบรรดาผู้นำโลกร่วมแรงร่วมใจกันป้องกันการสังหารวิญญาณบริสุทธิ์ภายหลังเกิดเหตุระเบิดโรงพยาบาลในกาซาซิตี้ครั้งร้ายแรงเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาผ่านทางอินสตาแกรม IG ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามมากกว่า 63 ล้านคนและ X หรือทวิตเตอร์เดิมของตนเองที่มี 18.7 ล้าน follower ปีกตัวฉกาจวัย 31 ปีเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีชื่อเสียงหลายคนที่อาศัยเครือข่ายสังคมออนไลน์ ในการแสดงความคิดเห็น ต่อกรณีความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลายระหว่างอิสราเอลกับฮามาสซึ่งถูกจัดว่าเป็นองค์กรก่อการร้าย โดยทั้งรัฐบาลสหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 10,000 คนนับตั้งแต่ฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลแบบสายฟ้าแลบเมื่อวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา เอียนเบลลี่อาจารย์อาวุโสด้านสื่อกีฬาณมหาวิทยาลัยสแตฟฟอร์ดเชอร์ประเทศอังกฤษกล่าวผ่านสำนักข่าว BBC Sport Africa BBC Sport Africa ว่าซาลาเป็นตัวอย่างของบุคคล ซึ่งตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างรุนแรงในการเลือกข้าง เพราะสัญชาติของเขาแต่เขาเลือกที่จะถอยออกมาแล้วพูดว่าจุดยืนของผมก็คือสันติภาพและการยุติความทุกข์ทรมาน เบลลี่ชี้ว่าแถลงการของซาลาไม่เพียงพอสำหรับบางคน ซึ่งรู้สึกว่านักฟุตบอลยอดเยี่ยมทวีปแอฟริกาสองสมัยควรเลือกใช้อิทธิพลอันล้นเหลือของตัวเองเพื่อแสดงจาก จุดยืนทางการเมืองให้มากกว่านี้ เมื่อเขาส่งข้อความหนึ่งออกมาในที่สุด เขาย่อมได้รับการยกย่องจากหลายๆ คนสำหรับน้ำเสียงเชิงมนุษยธรรม แต่ยังไม่วายต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นๆ ที่คิดว่าจุดยืนของเขาควรสนับสนุนอาหรับและปาเลสไตน์มากกว่า แต่เขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะเขาย่อมต้องมีนโยบายโซเชียลมีเดียที่สอดคล้องกับสโมสรของเขาด้วยเหตุที่ว่าบ้านเกิดของซาลาห์ซึ่งอยู่ที่เมืองนากริกประเทศอียิปต์ห่างจากกาซาไม่ถึง 350 กิโลเมตร เขาจึงเรียกร้องความยับยั้งชั่งใจเพื่อปกป้องชีวิตของชาวปาเลสไตน์โซเชียลมีเดียเป็นตัวเปลี่ยนแปรภาวะที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากความขัดแย้งครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มันก็ยุติธรรมดีที่จะพูดว่านักฟุตบอลทั้งหลายจะไม่ตกอยู่ภายใต้ความกดดัน ที่เป็นผลกระทบโดยตรงจากสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาบนโซเชียลมีเดีย มันเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งมีทางเลือกสองทางที่ยากลำบากแบบสุดคลาสสิกสำหรับนักฟุตบอลคนไหนก็ตาม ในสถานการณ์เช่นที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเกือบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำไป เราต้องคำนึงถึงพลังของกีฬาและนักกีฬาที่มีชื่อเสียง ซึ่งทรงอิทธิพลอยู่เสมอถ้าพวกเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่านักฟุตบอลคนนั้นๆ จะปรึกษาหารือกับสโมสรของพวกเขา และทำให้แน่ใจได้ว่าพวกเขามีความชัดเจนในสิ่งที่พวกเขาพูดได้และพูดไม่ได้ อดีตผู้สื่อข่าวซึ่งสนใจความสัมพันธ์ระหว่างกีฬาและสื่ออย่างลึกซึ้งกล่าวในที่สุด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ